ช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆ ที่ King Power Application เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง
ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ลองไปดูสัตว์ป่ากันนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเนี่ยเราจะไปตรงจุดชมวิวก่อน ไป เผื่อมีโอกาสดูนกเงือกที่เขาแบบบินผ่านไปผ่านมาตรงบริเวณจุดชมวิวครับ แล้วก็ลองฟังเสียงดูด้วยว่าวันเนี้ยสัตว์ป่าร้องอยู่แถวโซนไหนชะนีอะไรครับเขาร้องไหมอะไรยังไงครับดูสภาพอากาศโดยรวมก่อนแล้วไปดูวิววันนี้เมื่อคืนฝนตกหนัก แล้ววันนี้ก็โชคดีมากที่ท้องฟ้าเปิดแล้ว บรรยากาศวันนี้ครับ ส่วนใหญ่นะจะโชคดี เพราะว่า พอฝนตกครับแมลงจะออกเยอะในช่วงเช้าแล้วทีนี้นก ก็จะเยอะมากนะครับ ก็มาดูกันว่าเราไปเราจะเจออะไรกันบ้าง เราจะทดสอบสายตากันหน่อยก็ หาดูครับว่าระหว่างทางเนี่ยเราเราจะเจออะไรกันได้บ้างนะครับบนอุทยานเนี่ยเขาจะมีกฎว่าห้ามขับรถเร็วเนาะเพราะว่าเป็นพื้นที่ของสัตว์ป่าเพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆไปเรื่อยๆด้วยความเร็วที่แบบไม่ได้ช้าเกินไปแล้วก็ไม่ได้เร็วเกินไปที่แบบ เพราะถ้าขับรถเร็วเนี่ยบางทีสัตว์ป่าข้ามถนนแล้วเรา อาจจะ เบรกไม่ทันนะครับที่ผมชอบทำเลยคือสแกนหาก่อน พยายามหาดูสัตว์ฝูงหรือว่าตัวที่เขาอยู่ริมถนนก่อนเพราะว่าเขาจะมีความคุ้นชินคนมากกว่าสัตว์ฝูงที่อยู่ในป่าครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีโอกาสอยู่ดูถ่ายรูปได้นานกว่าปกติ ครับมีมีโอกาสมากกว่าส่วนใหญ่เนาะถ้าง่ายสุดที่นักท่องเที่ยวมาเจอเลยคือลิงครับ จะเป็นลิงแล้วก็แต่อย่างที่เราตามหาเนี่ยเราจะตามหาสัตว์ที่มีความใกล้เคียงกับคน ที่สุดชนิดหนึ่งที่เรามีที่เขาใหญ่คือชะนีครับ ชะนีแล้วก็นกเงือก ครับผมที่บ้านอะครับทำบริษัททัวร์มา ตั้งแต่ผมยังเด็กๆอะครับก็เลยมีโอกาสได้ซึมซับแล้วก็อยู่กับสิ่งเหล่านี้ มาตลอด โหตั้งแต่เจ็ดขวบครับยี่สิบปีแล้วอะครับคือในธรรมชาติมีหลายอย่างที่มันน่าสนใจแล้ว มันให้มุมมองความคิดแบบหลายๆอย่างให้เราแบบชวนคิดมันมีอีกหลายเรื่องเลยที่เราไม่รู้ทั้งแบบ สัตว์ป่าเอ่ยต้นไม้เอ่ยธรรมชาติการอยู่ร่วมกันเอ่ยอะไรนี้ครับ มันก็เลยทำให้เราเฮ้ยยิ่งสนใจแล้วยิ่ง ยิ่งเรารู้เฮ้ยมันสนุกแล้วมีประโยชน์ต่อเราครับเราก็ยิ่งอยากบอกต่ออยากทำให้แบบคนหันมาเห็นคุณค่าว่าเฮ้ยเนี่ยสิ่งเนี้ยมันอยู่หลังบ้านเราเองนะ แล้ว มันสำคัญต่อชีวิตเรา มากๆอะครับ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวครับ คือนักท่องเที่ยวมาจุดแรกเนาะก็จะแบบ พักสายตาดู อยากให้เห็นแหละมุมกว้างๆก่อนว่า ป่าโดยรวมของพื้นที่แถวเนี้ยเป็นยังไงครับ ก่อนที่เราจะเดินเข้าไปข้างในว่า มีอะไรกันบ้าง จริงๆตอนนี้ครับสิ่งที่เราทำเนาะเราพยายามฟังเสียงโดยรอบก่อนว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างแถวนี้ ก่อนก่อนที่เราจะดูสัตว์ป่าครับ เราหาก่อนว่าเอ๊ะมีเสียงสัตว์ที่ไหนร้องบ้าง ง่ายสุดดูแบบกว้างๆก่อนเลย แล้วเดี๋ยวพอเจอตรงไหนครับ เราใช้กล้องเนี้ยส่องเข้าไปดูว่าตรงไหนมีอะไรครับ ใครทำอะไรกันอยู่ที่ไหนครับ อย่างถ้าโชคดีครับ ตรงต้นไทรต้นเนี้ยที่เราเห็นต้นใหญ่ๆนะครับพอต้นไทรต้นนี้มี มีผลแล้วอะครับ มันจะเป็นเหมือน ศูนย์รวมของนกเงือก ที่ชื่อว่านกกกครับ ขนาดตัวก็ประมาณหนึ่งเมตร กลางปีกได้เป็นแบบเมตรถึงสองเมตรอะครับปีกซ้ายถึงปีกขวาเพราะฉะนั้น อย่างฤดูกาลที่แล้วก็สี่สิบห้าสิบตัว กินอยู่บริเวณต้นแล้วก็บินเข้าบินออก คือผมเรียกว่าเทศกาลนกเงือกเลยก็ได้ เป็นจุดที่ดูนกเงือกผมว่าง่ายที่สุดในประเทศไทยจุดหนึ่งแล้ว ขับรถขึ้นมา <laughs> จอดปุ๊บดูได้เลยนั้นก็เป็นจุดที่ นักท่องเที่ยวตั้งตารอครับ นกเงือกครับ คนจะสงสัยว่าเฮ้ยนกเงือกเนี่ยคืออะไร แบบนกกกที่พูดถึงคืออะไร คือนกเงือกเนี่ยเราเรียกรวมๆก่อน เหมือนเราเรียกชื่อมะม่วงทุเรียนก็มีพันธุ์พันธุ์ต่างๆใช่ไหมครับ นกเงือกก็เหมือนกัน นกเงือกก็มีหลายชนิด เมืองไทยมีสิบสามแต่เขาใหญ่มีอยู่สี่ชนิด อันอย่างนกกกที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือนกเงือกชนิดหนึ่ง อย่างเขาใหญ่มีนกกก นกเงือกสีน้ำตาลคอขาวนกเงือกกรามช้าง นกแก๊ก เพราะฉะนั้นก็จะมี เอ่อชนิดที่แตกต่างออกไปตามพื้นที่ครับผม อย่างนกกกก็ง่ายสุดตามเสียงครับเขาจะร้องกก กก กก ก็เลยเป็นสิ่งที่จำแนกได้ง่าย นกแก๊กก็ร้องแก๊กแก๊กแก๊กเลยครับ กรามช้างก็จะเป็นแบบมีลักษณะที่ปาก คือจะมีลักษณะทางกายภาพ ส่วนใหญ่เนาะเขาจำแนกตามลักษณะตามทางกายภาพก่อน ส่วนตัวไหนที่มีความคล้ายคลึงกันก็จะจำแนกจากอย่างอื่น อย่างนกกกก็จะมีเสียง ที่เป็นเอกลักษณ์ครับผม อย่างนกเงือกเองครับสำคัญที่สุดเนาะเขาคือนักกระจายเมล็ดพันธุ์ ยังไงล่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขากินผลไม้ แล้วแน่นอนเขากินแล้วเขาต้องถ่าย อย่างลูกไทรเนี่ยก็คือหนึ่งในอาหารหลักของเขา ครับดังนั้นเขากินไปเขาก็บินไปทั่วเขาไม่รู้หรอกว่าเขาทำหน้าที่เนี้ย แต่ว่าสิ่งที่เรามนุษย์อย่างเราคนอย่างเราได้ใช้อะครับ ก็มาเป็นผลประโยชน์ที่มาจากสิ่งที่นกเงือกขับถ่ายไว้ ถามว่าป่าสมบูรณ์ขนาดนี้ครับ เออมันเกิดขึ้นได้ยังไง คนเหรอ คนแค่ปกป้องไม่ให้บุกรุก แล้วถามว่ามันฟื้นฟูด้วยตัวมันเองได้ยังไง หน้าที่สำคัญที่สุดของสัตว์ป่าธรรมชาตินะครับ คือเขา มีชีวิตของเขาอะครับ คือสัตว์ป่าเขาก็กินแล้วเขาก็ถ่าย แต่ประโยชน์ของการถ่ายของเขาครับ คือเขาสร้างป่า เขาปลูกป่าให้เรา เพราะฉะนั้นบริบทที่มันใหญ่ขนาดนี้แน่นอนสัตว์ป่าคือหนึ่งในกลไกสำคัญที่สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา โทนเสียงครับโทนเสียงจะเหมือนกัน อันนี้เป็นโทนเสียงของตัวตัวผู้ที่เขาประกาศอาณาเขต เนี่ยฝูงหนึ่งตัวนี้ฝูงหนึ่ง อันเนี้ยพอเอ้ยนี่อีกฝูงหนึ่งสามฝูง ล้อมประกาศอาณาเขตกันอยู่เพราะฉะนั้นอย่างชะนีหนึ่งฝูงครับพื้นที่หากินโดยประมาณว่าเฉลี่ยประมาณหนึ่งตารางกิโลเมตรต่อหนึ่งครอบครัว ส่วนวู อันนั้นเป็นตัวเมีย เราเรียกว่า Great Call ตัวเมียเสียงยาว ลองหลับตาดูครับ เราจะเห็นตัวนึงเนี่ยห้อยอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าง กิจกรรมพวกนี้เป็นกิจกรรมที่มันเกิดขึ้นอยู่ในธรรมชาติตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเฮ้ยขึ้นแล้ว เอาใหม่เดี๋ยวค่อยนี้ ลองดูไหมลองดูไหมลองดูไหม
โทษ
เฮ้ยขึ้นขึ้น
เห็นปะนะ
อ๋อเอาโทรศัพท์ถ่ายได้นะนี่เอาโทรศัพท์ให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมเอา เดี๋ยวให้ record จากข้างหลังโทรศัพท์
เห็นปะต้น
อันนี้นี่นี่หมายถึงแบบ record แบบจากจอเลยครับ
โอเคครับ
ตอนนี้อยู่ปลายสุด
แค่แบบคร่าวๆ
ที่ตะวันขยับ เครื่องเสียงดัง
เออจริงๆนี่เป็นชะนีมือขาวครับ เมื่อกี้ที่เราได้ยินเนี่ยคือเขาร้องสามฝูงเขาร้องประกาศอาณาเขตกันอยู่ งั้นเสียงที่เราได้ยินเนี่ยจะมีสามฝูงเป็นพื้นที่รอยต่อครับฉะนั้น อย่างสิ่งที่เขาทำอะครับเขาก็ขึ้นไปต้นไม้ต้นสูงๆแล้วก็ร้อง บอกกันว่าฉันอยู่ตรงนี้อะไรครับเพราะว่า ริมรั้วบ้านตัวนี้ก็คือริมรั้วบ้านประชากรเอ่อห้า ห้าถึงเจ็ดตัวครับโดยประมาณหนึ่งครอบครัวนะคือโครงสร้างชะนีครับมันจะเหมือนคนเลยครับ มีพ่อแม่เป็นหลักแล้วก็ลูกสาม หลักๆเนาะชะนีครับใช้เวลาประมาณสามถึงสี่ปีต่อลูกหนึ่งตัว ตั้งท้องประมาณหกเจ็ดเดือนแล้วก็อีกสองถึงสามปีครับลูกจะอยู่กับอกแม่ ห้อยไปกับแม่ครับ นั้นชะนีเนี่ยมีสองสีจะมีสีขาวกับสีดำชะนีมือขาวนะ สีขาวเนี่ยคือยีนด้อยสีดำคือยีนเด่นเพราะฉะนั้น ก็มีโอกาสที่ฝูงอาจจะมีการสุ่ม สี เพราะฉะนั้นบางฝูงก็ขาวล้วนบางฝูงก็ดำล้วนบางฝูงก็ผสม นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาคนละชนิดนะเขาคือชนิดเดียวกัน อย่างชะนีอ่ะเขาเป็นดัชนีชี้วัดที่สำคัญมากเพราะว่า ชะนีเขาอาศัยอยู่บนต้นไม้เขาเดินทางบนต้นไม้และเขาไม่ลงพื้นเพราะฉะนั้นอย่างผมอยู่เขาใหญ่ดูชะนีมา ผมเคยเจอชะนีลงพื้นอยู่ประมาณสองครั้ง คือตอนที่เขาพยายามข้ามถนน ปกติแล้วเขาเดินทางบนยอดเพราะฉะนั้นป่าไหนที่มีชะนีอยู่ป่านั้นจะต้องเชื่อมต่อกันจากด้านบน เป็นบริเวณกว้าง เพราะฉะนั้นเขาเดินทางข้างบนแล้วโหนไปตามต้นไม้สมบูรณ์ใช่ครับและเป็นป่าที่ใกล้กรุงเทพมาก อย่างพฤติกรรมหมาในครับเวลาเขากินเนาะเขาจะล่าริมน้ำเวลาเขากินเนื้อเสร็จปั๊บเขาจะกินน้ำตามเป็นพฤติกรรมที่ส่วนใหญ่จะเจอเราเจอซากอยู่ริมน้ำครับ